บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ บอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือเธอคิดจะแกล้งกัน เธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อ EP 2 กันนะคะ จากหนังสือเรื่องรถบัสพลังชีวิต คือ EP แรกเนี่ย เขาก็ให้ข้อคิดในการใช้ชีวิตของเราว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราทุกอย่างล้วนมีเหตุผลในการเกิดขึ้นทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งใน EP แรกเนี่ย เรื่องราวที่เกิดขึ้นคือผู้ชายคนที่เป็นตัวละครในเรื่องเนี่ย รถเขายางแตก แล้วเขาก็คิดว่าปัญหามันเกิดขึ้นกับเขา ปัญหานู่นนี่นู่นนี่นั่นเกิดขึ้นกับชีวิตเขาวุ่นวายเหลือเกิน ซึ่งมันก็มีเหตุผลในตัวของมัน คือถ้ารถไม่ยางแตกเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้เอารถเข้าอู่ เขาต้องขับรถคันนั้นใช่ไหม บังเอิญไอ้รถคันนั้นน่ะ เบรกมันมีปัญหา เขาตรวจพบทางอู่ตรวจพบแล้วว่าเบรกเนี่ยมันมีปัญหา มันใช้งานไม่ได้เลย ถ้าเกิดยางไม่แตกซะก่อนเนี่ย แล้วเขายังใช้รถคันนั้นอยู่อาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้น เกิดเรื่องราวร้ายๆขึ้นก็ได้ อันนี้เขาก็เลยบอกว่า เนี่ยแหละคือเหตุผล ทุกอย่างมันมีเหตุผลในตัวของมันเองเสมอ ส่วน EP 2 เนี่ย เขาก็จะบอกว่าปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย ทุกคนล้วนมีปัญหา ปัญหามันคือส่วนหนึ่งของชีวิต อย่างเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ เขาบอกว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราทุกคนต้องเผชิญกับความยากลำบาก ทุกคนต่างมีปัญหา บางคนมีปัญหากับชีวิตแต่งงาน ปัญหาสุขภาพ ปัญหาครอบครัว ปัญหาเรื่องงาน แล้วบางคนก็มีปัญหาทุกประเภท มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แล้วก็แป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ ใช่เขาบอกว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งในเนี้ยเขาบอกปัญหามันทุกคนล้วนมีปัญหาแล้วปัญหามันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเหมือนกับว่าเราเกิดมาเราก็มีปัญหาแล้ว เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่กายเราตลอดมาตั้งแต่เริ่มต้นเพราะฉะนั้นเราอะอยู่กับมันมาตั้งนานแล้วไม่ใช่ว่าเราเพิ่งมีปัญหาที่เกิดขึ้นตอนเราแต่งงานแล้วมีปัญหา ตอนมีลูกแล้วมีปัญหาตอนสุขภาพไม่ดีแล้วมีปัญหาไม่ใช่นะคะปัญหาจริงๆมันมีมากับเราตั้งแต่นานแล้วเพียงแต่เราอะคิดกับมันยังไงกับปัญหาที่เกิดขึ้นเท่านั้นเอง ทีนี้ รถในรถบัสเนี่ยคนขับรถบัสเนี่ยเขาก็บอกกับผู้ชายคนนั้นน่ะที่เป็นตัวละครในเนี้ยบอกว่า เราอะมีกฎอยู่10ข้อ กฎ ของรถบัสมีอยู่10ข้อทีนี้ข้อที่1คือ คุณคือคนขับรถบัสของคุณ มันหมายความว่ายังไงเขาบอกว่าจงจำไว้เสมอว่าคุณคือคนขับรถบัสของคุณมันเป็นกฎข้อที่สำคัญที่สุด เพราะถ้าคุณไม่รับผิดชอบชีวิตตัวเองและคุมรถบัสของคุณคุณก็จะพามันไปยังที่ที่คุณไม่ได้อยากไป ถ้าคุณไม่ใช่คนขับคุณก็จะต้องยอมไปตามแผนการเดินทางของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา อันเนี้ยหมายความว่า เราอะเป็นคนขับรถบัสของเราเองเพราะฉะนั้นเราคือผู้ที่รับผิดชอบชีวิตของเราเอง เรา จะนำพาชีวิตเราไปไหนก็เหมือนกับเรากำลังขับรถบัสนี่แหละเราจะไปที่ไหน เรากำลังขับรถบัสไปที่นั่นแต่ถ้าเราไม่รับผิดชอบชีวิตของเราเองเราจะไม่เป็นคนขับรถบัสเราจะนั่งไปกับคนอื่นเราจะไม่เป็นคนขับเพราะฉะนั้น เราจะต้องไปตามแผนการเดินทางของเขาก็หมายความว่าเขาเป้าหมายเขาไปที่ไหน การเดินทางของเขาเขาจะต้องเดินทางไปที่ไหนก็คือเราอะพ่วงไปกับเขาด้วยเพราะเราไม่รับผิดชอบเราไม่คิดที่จะเป็นคนบังคับเป็น เส้นทางชีวิตของเราเองเรา ไม่คิดที่จะเป็นคนขับ คือไม่คิดว่าเป้าหมายข้างหน้าของเราคืออะไรแล้วก็เดินไปตามเป้าหมายของเรา เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเราทุกคนเนี่ย กำลังขับรถบัสของเราเองแต่เรากลับคิดว่า มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเรากลับคิดว่าไอ้เรื่องที่เกิดทั้งหมดเนี่ย แล้วแต่ว่ารถบัสจะพาเราไปไหน คือรู้สึกว่าไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงในการตัดสินใจ รู้สึกว่าไอ้ชีวิตเนี่ยมันดำเนินไปเพราะว่า ตัวชีวิตเนี่ยมันดำเนินไปเป็นแบบนั้น ไม่ได้คิดว่าเรานี่แหละเป็นผู้ดำเนินชีวิตของเราเอง นะคะ แล้วเขาก็บอกว่า รู้ไหมสถิติการเสียชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นยังไง สถิติการเสียชีวิตเนี่ยคนเสียชีวิตในวันจันทร์ในเวลา 9 นาฬิกามากกว่าเวลาอื่น เขาบอกว่าไอ้ 9 โมงเช้าวันจันทร์เนี่ยคือเวลาเริ่มต้นสัปดาห์การทำงาน คนเรายอมตายเสียยังดีกว่าที่จะไปทำงาน ก็หมายความว่ายังมีคนที่แบบ ทุกทนอีกหลายคนที่ปล่อยให้ชีวิตเนี่ยสร้างตัวเรา คุณสามารถคุมพวงมาลัยและเลือกสร้างชีวิตคุณเอง ทีละความคิด ทีละความเชื่อ ทีละการกระทำ ทีละทางเลือก มันคือรถบัสของคุณ และคุณเป็นคนขับ คุณคือคนเลือกว่าจะไปทางไหน และการเดินทางที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร ตรงนี้นะคะ ก็หมายความว่าบางคนที่ยอมแพ้ชีวิตอะ อย่างเช่นสถิติการตายเนี่ย ส่วนใหญ่คนจะตายในวันจันทร์ 9 นาฬิกามากที่สุด หมายความว่า คือการทำงานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่โหดร้ายมาก เช้าวันจันทร์ 9 โมงเนี่ย ไม่อยากไปทำงานกูยอมตายดีกว่า อะไรประมาณนั้นนะคะ เขาก็เลยบอกว่าไอ้คนที่ยอมปล่อยชีวิตเนี่ยให้มันเป็นแบบเนี้ย มันมีหลายคนเลยที่ปล่อยให้ชีวิตอะสร้างตัวเรา หมายถึงว่าไม่ยอมตั้งเป้าหมายในชีวิต และไม่ยอมเดินทางไปหาเป้าหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย เรากฎข้อที่1คือคุณต้องจำไว้ว่า คุณสามารถคุมพวงมาลัยและเลือกสร้างชีวิตคุณเอง ทีละความคิด ทีละความเชื่อ ทีละการกระทำ ทีละทางเลือก มันคือรถบัสของคุณและคุณเป็นคนขับ คุณคือคนจะเลือกว่าจะไปทางไหน และการเดินทางที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณยังเดินไปตามเส้นทางของคนที่สมเพชเวทนาตัวเองแบบนี้ คุณจะต้องตายตอน 9 โมงเช้าวันจันทร์อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำทันทีตอนนี้ก็คือจับพวงมาลัยและเปลี่ยนเส้นทางซะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีทางเลือก แต่เริ่มจากตอนนี้คุณจะรู้สึกว่ามันคือพรสวรรค์ชั้นสุดยอดของคุณ พอคุณได้พลังอำนาจกลับคืนมาแล้ว ทุกอย่างก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลง ไม่มีใครเลือกทัศนคติให้คุณได้นอกจากตัวคุณเอง ไม่มีใครเลือกพลังงานให้คุณได้ พลังงานที่คุณเติมให้การดำเนินชีวิตนั้น ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณในฐานะคนขับ คุณคือคนที่จะต้องเลือกวิสัยทัศน์ว่าคุณจะไปที่ไหน คุณนั่งอยู่ตรงตำแหน่งที่ดีที่สุดและมองเห็นชีวิตคุณได้ชัดเจนที่สุด เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับคุณ คุณจะต้องมีวิสัยทัศน์ ดังนั้นนะคะ สรุปก็คือชีวิตของเราเนี่ยมันก็คือรถบัส แล้วเสร็จแล้วเนี่ยรถบัสเนี่ยมันเป็นพลังชีวิตของคุณ คุณเป็นคนขับ คุณรู้ไหมว่าคุณจะพารถบัสของคุณไปที่ไหน ไปที่ที่คุณอยากจะไป เพราะทุกการเดินทางและการขับเคลื่อนเริ่มต้นจากความปรารถนาที่จะไปไหนสักแห่งและการกระทำสักอย่าง และถ้าคุณมีความปรารถนา คุณก็จะย่อมมีอำนาจที่จะทำให้มันเป็นจริงได้ ดังนั้นเป้าหมายสำคัญที่สุด คุณคือคนขับรถที่จะเดินทางไปสู่เป้าหมายของคุณ คุณคือคนขับรถบัส พลังชีวิตนำทางชีวิตของคุณเอง เพราะฉะนั้นเลือกเส้นทางที่จะเดิน วันนี้ EP 2 นะคะ ก็